ตอนที่ผมอยู่ผมนะหรือถ้าอยู่ในอ่า หน้าที่ทำของผมนะฮะตอนนี้ก็จะประกาศเรื่องที่ ให้ ได้กลับมาทำแล้ว แล้วก็ อย่าสนใจที่ทำเลย นี่เป็นรูป พี่จ้า ก็เหตุผลที่ผม ไม่ลงคลิปเลยตลอดห้าเดือน ด้วยความที่ว่าการ์ดจอผมอะ เปลี่ยนกลับไปใช้ตัวเก่าตรงที่ ตัวใหม่ที่ผมซื้อมาเก้าศูนย์ ใช่ก็ นานนะ ก็เลย เออพังใช่ ผมเอาตัวเก่ามาใช้อ่านั่นก็คือ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นั่นคือผมว่าทำไมผมถึงไม่ ทำคลิปเกมลง เอ่อ จริงๆเนี่ยเออมันเล่นได้มันเล่นได้ปกติอยู่แล้ว นะครับบ๊ายบาย เอ่อ Valorant Counter ไม่ได้ปกติ อ่ามันติดที่ว่า ผ่านปั๊บ frame rate drop ตกหวบเลย คือผมก็ไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไร แต่ให้ดูมาแล้วก็ น่าจะการ์ดจอซะส่วนใหญ่ ก็เลย คิดว่า น่าจะ อีกไม่นานน่าจะเปลี่ยนการ์ดจอ ครับผม อ่าที่จะเปลี่ยนก็คือจะเปลี่ยน ใช้ค่าเจ็ดศูนย์ ถ้าเปลี่ยนปุ๊บก็น่าจะกลับมาทำคลิป และคิดว่าน่าจะมีสติ ครับผม ก็น่าจะเป็น ในประมาณนี้แหละด้วยเคาน์เตอร์ก็ Valorant เออได้บายหรืออาจจะทำ Minecraft บ้าง กินกินบ้าง หรืออาจจะหาเกมแนว เอาชีวิตรอดอย่าง Green Hell เออ หลายเกมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอชมฮะก็ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วผมบ๊ายบายครับยูทูบ See you again.